สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ แอล เอ็ม ไอ Thailand โดยกองบริหารข้อมูลตลาดแรงงาน กลุ่มงานนวัตกรรมการเผยแพร่ข้อมูล ในตอนที่แล้วนะครับที่เราได้พูดถึงเรื่องราวของความรักในตลาดแรงงานของคนโสดที่มีงานทำ ผมจะขอสรุปสั้นๆอีกครั้งนะครับสำหรับผู้ที่ยังไม่ได้รับฟังจากตอนที่แล้ว เป็นดังนี้นะครับ คนโสดที่มีงานทำจะมีจำนวนเพศชายมากกว่าเพศหญิง แต่รายได้เฉลี่ยของเพศชายนั้นน้อยกว่าเพศหญิง คนส่วนใหญ่ของคนโสดนะครับที่มีงานทำจะอยู่ใน Generation Y ส่วนเพศหญิงนิยมเรียนในระดับที่สูงขึ้น และสุดท้ายนะครับ คนโสดจะทำงานในภาคบริการมากที่สุดครับ สำหรับในตอนที่สองนี้นะครับ เรามาดูกันว่าผู้สมรสที่มีงานทำจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอเชิญติดตามได้ตามนี้ครับ จากข้อมูลการสำรวจภาวะการทำงานของประชากรไตรมาสที่ หนึ่งถึงสาม ของปี สองห้าหกสี่ จากสำนักงานสถิติแห่งชาตินะครับ ประชากรที่อยู่ในวัยทำงานตั้งแต่อายุ สิบห้า ปีขึ้นไป มีจำนวน ห้าสิบเจ็ด ล้านกว่าคน เป็นเพศชาย ยี่สิบเจ็ด ล้านกว่าคน และเพศหญิงจำนวน ยี่สิบเก้า ล้านกว่าคน จะเห็นว่าเพศหญิงมีจำนวนมากกว่าเพศชายประมาณ สอง ล้านกว่าคนครับ แต่ถ้าหากดูเฉพาะผู้สมรสที่มีงานทำนะครับ เราจะเห็นได้ว่าเพศชายจะมีงานทำมากกว่าเพศหญิง ซึ่งคล้ายๆกับข้อมูลของคนโสดที่มีงานทำนะครับ จึงวิเคราะห์ได้ว่าแม้ประชากรเพศหญิงจะมีมากกว่าเพศชาย แต่เมื่อพูดถึงการมีงานทำ เพศชายนั้นถือว่ามีงานทำมากกว่าเพศหญิง ทั้งคนโสดและผู้สมรสครับ และเมื่อดูตามจังหวัดนะครับ เราจะเห็นได้ว่าจังหวัดกรุงเทพมหานคร นครราชสีมา และสมุทรปราการนะครับ จะเป็น สาม จังหวัดแรกที่มีผู้สมรสที่มีงานทำมากที่สุด ทั้งเพศชายและเพศหญิงครับ และเมื่อดูตามภาคนะครับ ผู้สมรสที่มีงานทำส่วนมากจะเป็นคนในภาคอีสาน และจำนวนเพศชายจะมากกว่าเพศหญิงเล็กน้อยครับ และเมื่อจำแนกตามอายุนะครับ เราจะเห็นได้ว่าอายุ สี่สิบเก้า ปีจะมีจำนวนมากที่สุดประมาณ หกแสน กว่าคน เพศชายจะมีมากที่สุดที่อายุ ห้าสิบสอง ปี มีอยู่ประมาณ สามแสนสองหมื่น กว่าคน ส่วนเพศหญิงนั้นนะครับ จะมากที่สุดที่อายุ สี่สิบเก้า ปี มีประมาณ สองแสนแปดหมื่น กว่าคนครับ และเมื่อแบ่งเป็นช่วงอายุนะครับ ทั้งเพศชายและเพศหญิงจะมีมากที่สุดที่ช่วงอายุ ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปี มีจำนวนรวมมากถึง ห้าล้านสองแสน กว่าคนครับ และเมื่อดูตาม เจเนอเรชัน นะครับ ของผู้สมรสที่มีงานทำ เราจะเห็นว่าอยู่ในช่วง Generation X เป็นส่วนมากครับ ทั้งเพศชายและเพศหญิง รวมๆแล้วมีมากถึง เจ็ดล้านห้าแสน กว่าคนครับ และเมื่อดูจากระดับการศึกษานะครับ เราจะเห็นได้ว่าทั้งเพศชายและเพศหญิงส่วนใหญ่จะจบการศึกษาระดับต่ำกว่าประถมศึกษาครับ และเมื่อดูจากอาชีพนะครับ โดยไม่ได้จำแนกระดับการศึกษาทั้งเพศชายและเพศหญิง จะเห็นได้ว่า สอง ระดับแรก คืออาชีพผู้ปลูกพืชไร่ พืชผัก และผู้ปลูกไม้ยืนต้นและไม้ผล ซึ่งคล้ายๆกับคนโสดที่มีงานทำเลยนะครับ แต่เมื่อนำเฉพาะระดับปริญญาตรีนะครับมาประมวลผล เราจะเห็นได้ว่าเพศชายส่วนมากจะประกอบอาชีพเป็นเจ้าของร้าน ส่วนเพศหญิงนั้นจะเป็นครูสอนระดับประถมศึกษาเป็นส่วนมากครับ และเมื่อดูที่รายได้เฉลี่ยนะครับของเพศชายและเพศหญิง เราจะเห็นได้ว่านะครับเพศหญิงที่สมรสแล้วจะมีรายได้เฉลี่ยมากกว่าเพศชาย โดยรายได้เฉลี่ยนะครับของเพศหญิงอยู่ที่ สองหมื่นสองพันห้าสิบแปด บาทต่อเดือน ส่วนเพศชายมีรายได้เฉลี่ยนะครับที่ สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า บาทต่อเดือนครับ และเช่นกันนะครับ รายได้เฉลี่ยกับช่วงอายุ เราจะเห็นได้ว่าเพศหญิงส่วนใหญ่เลยนะครับ จะมีรายได้เฉลี่ยที่มากกว่าเพศชายทุกช่วงวัยครับ และสุดท้ายนะครับ เมื่อแบ่งตามภาคอุตสาหกรรม จะเห็นได้ว่าเพศชายส่วนใหญ่จะทำงานอยู่ในภาคการเกษตรมากที่สุด มีจำนวนมากถึง สามล้านห้าแสนกว่าคน ส่วนเพศหญิงครับ จะทำงานที่ภาคบริการมากที่สุด เช่นเดียวกับคนโสดที่มีงานทำเลยนะครับ โดยเพศหญิงเนี้ยจะทำงานที่ภาคบริการมากถึง สามล้านสองแสนกว่าคนครับ ดังนั้นนะครับ เราจะมาสรุปกันนะครับว่าในตอนที่สองนี้ ผู้สมรสที่มีงานทำเนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้าง เราจะเห็นได้ว่าผู้สมรสที่มีงานทำเพศชายจะมีจำนวนมากกว่าเพศหญิง แต่รายได้เฉลี่ยของเพศหญิงนั้นมากกว่าเพศชาย และโดยส่วนมากนะครับ จะอยู่ใน Generation X ที่ช่วงอายุระหว่าง ห้าสิบถึงห้าสิบเก้า ปี เพศชายมักทำงานในภาคการเกษตร ส่วนเพศหญิงนั้นนะครับ จะเน้นงานในภาคบริการ ซึ่งในตอนต่อไปนะครับ เราจะมาดูกันอีกข้อมูลหนึ่งนะครับว่าเรื่องราวของคนโสดที่ว่างงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ซึ่งมีความแตกต่างจากคนโสดและผู้สมรสที่มีงานทำอย่างไร ไว้คอยติดตามกันนะครับ ขอบคุณครับ และจากทั้งหมดนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ทาง แอล เอ็ม ไอ Thailand ได้รวบรวมนำมาเสนอ และก่อนจากกันนะครับ ขอฝากช่องทางการติดต่อ ผ่านช่องทางต่างๆ ทั้ง Facebook Twitter รวมถึงฝากช่อง YouTube ไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับ แล้วอย่าลืมนะครับ ถ้าต้องการหางานหาคนให้นึกถึงเว็บไซต์ไทยมีงานทำที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยมีงานทำ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ